Happy birthday to you.
เดี๋ยวสิ Just moment.
อะไรเลย
No, no, no. ป้า อย่านี่สิลูก
แม่กี่ขวบ
ยังไงป้าเอาแม่กี่ขวบ ป้าถ่ายแล้วป้าฟ้าสวย
แม่เพิ่ง อะไรนะ แม่เพิ่งป๊าป๊าถ่ายคลิปแอน แอนแอนปัก
เอาเลยเดียวเลยเดียว
เดี๋ยวนะ หนึ่ง
เอ้ย
โอ้โหเทียนกล่องหนึ่งไม่พอ
เก้าพอ
เอาเก้าพอเนาะ
เก้าพอค่ะ เก้าเลยเก้าเก้าเก้าทุกอย่างเก้าเก้าไปข้างหน้าด้วยดี
เฮ้ยปักสวยๆปักข้างหลังตรงเบียร์ออก้า ไปดูเค้กแม่ดิดูนะแอนซื้อเค้กมาสวยมากเลยแม่
เห็นแล้ว ก่อนแม่
โอ้ยอันนี้เย็น
อย่าจับ
อันนี้เหล้าหมดเลยเหรอ
มันจะกินได้ไหมทั้งหมด
กินได้หมดนะคะลูก ใช่มันคือช็อกโกแลต
ปักหน้าแม่เลย ต้องตัก สามสี่ไหม
อุ้ย
อร่อยนะ
สามสี่อร่อยไหมกินแล้วอร่อย
ไปดู มีด ออสการ์
เอาติดมือลูกติดมือ
บูบี้ไอ้มีดปาดเค้กอะลูก อยู่ในดินชักอะ
โอ้ย
ว้าว
อันนี้กินได้ใช่ไหมคะ
กินได้หมดแล้วลูกอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ออสการ์อย่าพึ่งอย่าพึ่งรอเป่าก่อน
กินได้หมดลูกเดี๋ยวได้กินแน่นอน
ช็อกโกแลต
แอนเอามาข้างหน้ามั่งก็ได้ลูก
เดี๋ยว
เอาไว้บนหัวด้วย
ออสการ์ชอบกินช็อกโกแลตเหรือได้นะคะ
เป็น
เออพอแล้วใช่ไหม
หมดแล้วยัง
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
Happy birthday.